เช็คเช็ค เอาละครับระฆังยกที่1สับชกไปเรียบร้อยครับมารับชมครับคู่เปิดหัวของรายการครับในวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ครับ ก็ประเดิมคู่แรกด้วยมวยผู้หญิงมวยคู่ผู้หญิงครับ เพชรนภามชลบุรีครับเจอกับซาร่าน็อกเกอร์ครับนักชกจากประเทศอิตาลีครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่ที่1ครับอาจารย์จุนทรธารกจัดครับหรืออาจารย์กังวานครับ ส่วนคณะกรรมการผู้ให้คะแนนทั้ง3ท่านครับ ท่านแรกอาจารย์กติกาเปียวงศ์ครับท่านที่2อาจารย์วลินทร์จันฉ่ำครับและท่านที่3ครับอาจารย์กิติทองอ่อนครับ แพทย์สนามผู้ทำหน้าที่ในวันนี้ครับอาจารย์ทวีพระชาครับ ครับมีถีบขวาครับทางด้านของเพชรนภาครับ เตะซ้ายครับ แม่หมัดขวาดักครับเพชรนภา โอ้ศอกขวาครับเตะขวาถีบซ้ายครับเพชรนภาถีบขวาต่อยขวาครับ มีถีบซ้ายครับเพชรนภา ก็พิกัด121 ปอนด์ครับคู่นี้55 กิโลกรัมครับ จานกังวานครับสับชกใหม่ครับ ขอขอบคุณไปทางสปอนเซอร์ผู้ร่วมสนับสนุนให้กับรายการของเราด้วยนะครับผมทางบริษัททวินสเปเชียลนะครับผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ที่รวมเป็นสปอนเซอร์ให้กับ สนับสนุนให้กับรายการของเรานะครับผม มีเตะขาครับต่อยขวาคืนครับเพชรนภา หมดยกที่1ครับ ที่2ครับ มีเตะขวาครับเพชรนภาพยายามสวนหมัด 1-2 ครับทางด้านของซาร่าครับ เตะขวาต่อย 1-2 คืนครับซาร่า เดินไล่เข้าไปครับทางด้านของซาร่าครับแต่ว่าก็มีดักบ้างครับทางด้านของเพชรนภาครับทั้งหมัดทั้งแข้งครับดูครับเตะขวาต่อยขวาครับเพชรนภา มีถีบซ้ายครับแม่ดอกนี้ครับถีบเสียหลักเลยครับทางด้านของเพชรนภาเตะขวาล่างครับเอาโดนหมัดขวาเหมือนครับซาร่าถีบซ้ายครับเพชรนภาถีบซ้ายโดนหมัดขวาของซาร่าครับเพชรนภา ซาร่าแม่เดินเข้าไปเจอแข้งขวาของเพชรนภาครับโอ้โหดูครับ เตะซ้ายวืดครับเจอแข้งขวาต่อยขวาของเพชรนภาครับแล้วมีถีบซ้ายเสริมครับทางด้านของเพชรนภา ดูครับเตะขวาครับซาร่าแม่ดูครับยัง เข้าใกล้ไม่ได้ครับทางด้านของซาร่าครับ เจอดักไว้ตลอดครับ เตะขวาครับซาร่า ยังไม่ถึงเท่าไหร่ครับทางด้านของซาร่าเตะขวาร่างครับแล้วคืนแข้งขวาครับเพชรนภา เตะซ้ายครับเพชรนภาเดินไล่เข้าไปครับทางด้านของซาร่าครับ มาดูวงในครับแล้วครับโอ้โหดูครับ ก็ยังจับตีไม่ได้ครับทางด้านของซาร่าครับเจอ เหวี่ยงล้มลงไปครับทางด้านของซาร่า เอาเดินเข้าหาครับซาร่ามีถีบซ้ายดักครับเพชรนภา ดูครับคีบคอแม่ใช้เหลี่ยมล่างแทงเข่าซ้ายครับเพชรนภา จานกังวานครับจับแยกครับ หมัด 1-2 ครับซาร่า ต่อยโอ้โหดูครับ 1-2 คืนครับทางด้านของเพชรนภาครับ เดินบี้เข้าไปครับแม่ดูครับแทงเข่าขวาล็อกคอมาครับหมดยกที่2ครับ
โหลโหลโหลหนึ่งสองสาม
เอาละครับมารับชมกันต่อครับในยกที่3ครับยกสุดท้ายครับ ดูครับว่าคู่แรกนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับ จะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นไหมเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับแหม่หมัด 1-2 เอาแลกแข้งครับเตะขวาต่อยขวาครับนี่แหละครับสวนเหมือนกันครับทางด้านของซาร่า เปิดต้นยก3มานี่เริ่มขยับเข้าหาและสวนได้ครับทางด้านของซาร่าครับ เตะขวาต่อยขวาครับเพชรนภา จานกังวานครับจับแยกมาครับสับชกใหม่ครับ มีเตะซ้ายครับซาร่า เตะขวาครับเอาเจอหมัดของเพชรนภาเหมือนกันครับ เถิบเข้าหาเตะขาครับต่อยขวาครับซาร่า เตะขวาครับเอาเตะขวาร่างคืนครับทางด้านของซาร่าเอาแล้วครับเตะขาครับซาร่า แม่เหมือนเริ่มจะมองเห็น จุดแล้วหรือเปล่าครับทางด้านของซาร่าครับโอ้โห เหลือแทงขวาครับเอาแทงซ้ายเหมือนกันครับเอาแทงซ้ายคืนครับเพชรนภาเตะขวาครับ ดูครับอาจารย์กังวานต้องจับแยกมาก่อนครับ เดี๋ยวเตะขาครับบวกหมัด 1-2 คืนครับเพชรนภา กระเถิบเข้าหาเตะขาครับแม่พยายามจะแทงเข่าครับถีบซ้ายครับเพชรนภาถีบขวาครับโอ้โหดูครับ มามองเห็นช่องทางเอายกที่3ครับทางด้านของซาร่าครับ แต่ก็เวลายังเหลือครับยังไม่สายครับมาดูครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มีเตะซ้ายครับเพชรนภาเตะขวาครับ วงในครับแม่ยังตีไม่ได้ครับได้แต่แตะครับทางด้านของเพชรนภาครับ เติบเข้าหาเตะขวาเตะซ้ายครับซาร่าคืนแข้งขวาถีบซ้ายออกไปครับเพชรนภา หมดยกสุดท้ายครับ
在胜负已经结果在我的手上，我宣布第一场获胜选手是 Winner Blue Boxer 红方胜。好，第一场红方选手获胜，我们邀请现场所有来宾。